สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ ตำบลน้ำพูน อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย กระผม เด็กชายธราเทพ ราชสีหา เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อครับ
และดิฉันเด็กหญิงทิตินันแก้วแสนทิพย์เป็นรองประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจัดอยู่ในพื้นที่พิเศษ ซึ่งมีภูเขาล้อมรอบ มีนักเรียนทั้งหมด 24 คน จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงป.6 ค่ะ
และมีข้าราชการครู4ท่าน ครูจิตอาสา1ท่าน และนักการภารโรง1ท่าน เชิญไปชมบรรยากาศโรงเรียนกันครับ
ไปชมบรรยากาศในโรงเรียนกันเลยค่ะ
Tonight, will you let me give you all of my heart, all of my heart, show you all of the stars, all of the stars, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to, I'm all for you. Hollywood's buzzing.
ทีนี้ ครูแตงอยากจะรู้ว่า7คูณ8เท่าไหร่นะใครได้เลข7ยกมือ7คูณ8หมุนไปที่8 7คูณ8หา8สิ
เรียนบ้านห้วยเดื่อได้รับงบประมาณในการจัดทำโครงการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการเรียนวิชาคณิตศาสตร์
เรียงเท่าไหร่ลูก
จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ซึ่งกลุ่มเป้าหมายในการใช้สื่อการสอนในครั้งนี้คือระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ซึ่งครูประจำชั้นแต่ละชั้นจะทำการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ตามเนื้อหาที่สอน นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำสื่อการสอนในครั้งนี้ โดยช่วยคณะครูจัดทำในเวลาว่าง เพื่อให้ได้สื่อการสอนที่หลากหลาย และมีความสวยงามน่าสนใจ ทำให้นักเรียนมีความสนใจและอยากเรียนวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับขบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้สื่อการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ได้อย่างมีความสุขสนุกสนาน และเข้าใจในเนื้อหาของรายวิชายิ่งขึ้น สามารถต่อยอดความรู้ไปใช้ในกิจกรรมต่างๆได้
When I feel like you could love
โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อขอขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ที่ได้จัดสรรงบประมาณให้กับทางโรงเรียน ได้จัดทำโครงการพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ครั้งนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อขอขอบคุณค่ะ I'm all for you.